8. แหวนคานาจากเมืองอัสซีเรีย การค้นพบแหวนคานาที่เมืองอัสซีเรีย ในช่วงศตวรรษที่ 19 ถือเป็นการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญจากอารยธรรมโบราณของอัสซีเรีย แหวนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่หายาก และมีสัญลักษณ์ทางศาสนา หรือทางการเมืองที่มีความหมายลึกซึ้ง การค้นพบนี้เปิดเผยข้อมูลใหม่ เกี่ยวกับชีวิตและศาสนาของชาวอัสซีเรียโบราณ 9. ถ้ำอันทามิรา การค้นพบถ้ำอันทามิราที่มีภาพวาดบนผนังที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตและความเชื่อของมนุษย์ในยุคหิน ภาพวาดเหล่านี้ที่แสดงภาพสัตว์และสัญลักษณ์ต่างๆ ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 36,000 ปีก่อน การค้นพบนี้ช่วยยืนยันการใช้ภาพในการสื่อสาร และแสดงถึงความสามารถทางศิลปะของมนุษย์ยุคหิน 10. การค้นพบเมืองอิสราเอลโบราณ การขุดค้นในอิสราเอลพบเมืองโบราณที่มีการวางผังเมือง และสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้เราเข้าใจถึงวัฒนธรรม และสังคมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะการค้นพบการใช้เครื่องมือ และอาวุธที่มีความเฉลียวฉลาด เมืองนี้ให้ข้อมูลที่สำคัญในการศึกษา เกี่ยวกับการเติบโตและการพัฒนาของอารยธรรมโบราณ การค้นพบทางโบราณคดีเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจอดีตของมนุษยชาติ แต่ยังทำให้เราตระหนักถึงความลึกลับและความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรือง ทุกหลักฐานที่ถูกเปิดเผย เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ที่เติมเต็มเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และยังคงมีอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบในอนาคต คุณคิดว่าการค้นพบครั้งต่อไปจะเป็นอะไร คอมเมนต์มาบอกกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Mr.Parn ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป